ต่อกันที่ข่าวอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ เมื่อชายสูงวัยนะคะ พกเงินติดตัวมาด้วยกว่า
ครับ
เจ็ดแสน บาท เขาก็ขับรถไปแต่ด้วยความที่ไม่ชำนาญทางค่ะ ขับรถกระบะย้อนศร เสียหลักพุ่งชนกำแพงกั้นเสาตอม่อสะพานจนรถพังยับเยินเลยค่ะ เมื่อตอนช่วง เจ็ดโมงเช้านี้นะคะ ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ เข้าช่วยเหลืออุบัติเหตุ เหตุการณ์นี้นะคะ รถยนต์พุ่งชนกำแพงปูนกั้นเสาตอม่อสะพาน บริเวณบนถนนคู่ขนานสาย เจ็ด ตอน สอง ฝั่งขาเข้าพัทยาหมู่ สี่ ตำบลตะเคียนเตี้ย อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ รถที่เกิดเหตุที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นรถกระบะยี่ห้อ มิตซูบิชิไททัน สีบรอนซ์เทา ทะเบียนถอถุงพอพาน ห้าห้าห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร สภาพก็อย่างที่เห็นค่ะ พังยับเยินเลยนะคะ ตรวจสอบภายใน พบผู้ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายถิรพงษ์ นวังคสัตถุศาสตร์ อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีติดคาอยู่ในรถค่ะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้อุปกรณ์เครื่องมือตัดถ่างนำผู้บาดเจ็บออกมานะคะ แล้วก็ใกล้ๆกันก็พบว่ามีกระเป๋าถือขนาดใหญ่สีดำด้วย ตรวจสอบภายในพบเงินสด เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะคะ เจ้าหน้าที่ก็มอบไว้ให้กับคนเจ็บก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลบางละมุงค่ะ จากการสอบสวนในเบื้องต้นนะคะนายถิรพงษ์ไม่ชำนาญเส้นทางก็เลยขับรถย้อนศร แต่ว่าขับมาด้วยความเร็วนะสิคะ หักเลี้ยวกระทันหันก็เลยมาชนเข้ากับกำแพงปูนที่กั้นเสาตอม่อสะพาน ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รถพังเสียหายอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
โอ้นี่นะ คือโชคอย่างดีที่ไม่หนักกว่านี้และสองคือไม่ไปเกิดเหตุกลางค่ำกลางคืน
ไม่งั้น
ในจุดเปลี่ยวกระโปรงกระเป๋าหายหมดนะฮะ
นั่นล่ะค่ะ
เงินมีอยู่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทข่าวไม่ได้บอกว่าเตรียมจะเอาเงินไปไหน
ค่ะ
แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนแบบนี้นะครับขอให้ไหวไวๆนะฮะ